แม่ไม่ออกแล้วเขาไม่ให้แม่ออกแล้วออก้าทำไงดีอะ เขาไม่ให้แม่ออกแล้วอะ bye bye แม่มูวี่ออก้า bye bye ออก้า bye bye มูวี่ bye bye แม่เลยออกไม่ได้แล้วไปออก้าไปกินข้าวกัน ออก้าไปกินข้าวกัน ออก้าเรารีบหนีแม่กันเร็วไป นั่งรถไฟเล่นนะครับคนละ42 บาทเด็ก21 บาทนะครับผม
ก็ไปกันถูกก็ถูกนะไปกลับ
ก็ถ้านั่งรถไฟเล่นก็โอเค เขาบอกว่าสายอื่นน่ะก็มีอย่างนี้เหมือนกันนะแม่อย่าง BTS อ่ะ2 ชั่วโมง42 บาทเนี่ยได้2 ชั่วโมงก็คืออยู่ในนั้นจะวิ่งขับขึ้นไปวิ่งมาก็ได้